มีนามาทำอะไรคะเนี่ย
มาชมวิวชมนาค่ะ
ค่ะ อ่ากับพาป่ะค่ะ พาไปเพื่อนๆไปเที่ยวหน่อยค่ะ
มาค่ะตามมานะคะตรงนี้จะเป็นสวนจะพาไปค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นร่องน้ำ แล้ววันนี้นะคะก็จะเป็นเป็นดอกไม้
อืมไหนพาไปดูหน่อไม้หน่อยค่ะ
แล้วอันนี้ก็จะเป็น แล้วนี้ก็เป็นหญ้าค่ะ นี่ก็แบบ นี่ก็จะเป็นใบดอกไม้ แล้ว
พาไปดูหน่อไม้หน่อยค่ะ
แล้วดูสิคะ จุ๋ย จุ๋ย
พาไปดูหน่อไม้หน่อยค่ะ หน่อไม้อยู่ไหนคะ
จุ๋ยดอกไม้นี้นะคะมาหาอย่างเดียวนะคะมาดู นี่ค่ะต้นใหญ่เลยนะคะ
อืม หน่อไม้นี่เขาไปทำอะไรคะเนี่ย
เอาไปแกงยำได้เลย
โอ้ระวังตัวอะไรต่อยนะคะ <laughs> ไปนี่ค่ะ
มาค่ะตามมาก่อนค่ะจะทำชมสวนค่ะ ไม่ไปสวนเหรอคะ สวนของเขานะคะ
อ้าว
เยอะ
แค่นี้นอนได้ไหมคะเนี่ย นอนได้ไหมคะ นอนยังไงคะเนี่ย
นอนได้ค่ะ
น้องมีนาพาเที่ยวสวนเหรอคะ โอ้ยนอนยังไงคะ โอ้โหนอนสบายมากเลยเหรอคะ อันนี้ทำอะไรคะเนี่ย อันนี้พังสวนเขาเหรอคะ อืม อันนี้ดื้อแล้วค่ะ <laughs> ไปนอนเปรย์ไหมคะ
นอนค่ะนอนค่ะ นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะดูเดี๋ยวดูดูก่อนนะคะว่ามันมีคนไหม อ๋อมาตรงเปลใหญ่แล้วค่ะตามมานะคะ ตรงนี้ไง ตรงนี้นะคะ เป็นรอยสวยหน่อย โอ้ย
อืม
ไม่เอาตรงนี้แล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวไปตรงอื่นนะคะ เดี๋ยวไปตรงอื่นกันนะ เอาตรงไหนดีคะมันมีคนจะถ่ายให้เห็นคนนะคะ จะถ่ายให้เด็กนอนอยู่ตรงนั้นนะคะ